สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกๆท่านครับผมวันนี้ที่นี่มีเรื่องเล่าครับก็ พาทุกท่านมาที่ ศาลกรมหลวง ชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ ตรงนี้จะเป็นสถานที่สิ้นพระชนม์นะครับผมของพระองค์ท่านนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันครับผม ตรงนี้เป็นบริเวณโดยรอบนะครับ ตรงนี้เป็น บริเวณที่ พระองค์ท่านนะครับสิ้นพระชนม์นะครับ อะไรครับวันนี้นักท่องเที่ยว มาค่อนข้างเยอะนะครับ มากราบไหว้สักการะบูชานะครับ นะครับเป็นตำหนักสถานที่ ของ กรมหลวงนะครับชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ พระเจ้าบรมวงศ์เธอนะครับกรมหลวงนะครับ จะมีคนที่มากราบสักการะบูชานะครับขอ โชคลาภนะครับการงานนะครับ เรื่องเงินเรื่องทองนะครับ ก็มาขอ ท่านได้นะครับ ตัวนี้เป็นศาลา อาภากรเกียรติวงศ์นะครับ บริเวณโดยรอบนะก็จะเป็น สถานที่นะครับติดทะเลเลยนะครับ สถานที่แห่งนี้ก็จะเป็น หาดทรายดีนะครับจังหวัดชุมพรนะครับ นี่เลยครับ บริเวณโดยรอบนะครับโดยรวม สวยงามครับ ตรงนี้จะเป็น ที่อาจจะเป็นที่จุดประทัดนะครับสำหรับคนที่มาแก้บนนะครับหรือ คนที่ประสบความสำเร็จแล้วนะครับจะมาแก้บนอะไรเงี้ยครับก็ เขาจะมาจุดประทัดกันที่นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่ เช่าบูชานะครับสำหรับ เหรียญ มงคลนะครับของพระองค์ท่านครับ ตอนนี้จะเป็นดอกไม้นะครับธูปเทียน ครับเราได้ดอกไม้นะครับ ธูป มาแล้วนะครับ ก็ชุดนี้30 บาทนะครับจะมี ธูปนะครับ5ดอกนะครับ แล้วก็จะมีดอกไม้นะครับ1ดอกแล้วก็น้ำมันนะครับก็จะมีเป็น ชุดทองเปลวนะครับ1ชุดนะครับผม เพื่อที่จะเข้าไป ไหว้ด้านในนะครับ ครับเมื่อไหว้เสร็จเรียบร้อยนะครับก็ นำดอกไม้นะครับ มา ถวายท่านนะครับที่ ตำหนักนะครับ ส่วนใครจะ เสี่ยง เซียมซีนะครับก็จะมีให้เสี่ยงซีด้านในนะครับ ครับก็เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะครับขึ้นไปชมด้านบนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็น ศาลาหลวงปู่สุขนะครับ ซึ่งเป็น หลวงปู่ที่ พระองค์ท่านนะครับ นับถือนะครับ ซึ่ง จะว่าเป็นศิษย์ ของหลวงปู่สุขเลยก็ว่าได้นะครับ บรรยากาศโดยรวมครับสวยงามครับผม มี ซุ้มให้ นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปนะครับ ตัวนี้จะเป็น เรือหลวงพระร่วงนะครับจำลองนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านขึ้นไปชม ด้านบนกันครับผม ตามมาเลยครับ ครับผมก็ มาถึงด้านบนแล้วนะครับ ครับผมตัวนี้จะเป็นด้านบน ตัวนี้ก็มี ซุ้มจำหน่ายนะครับ น้ำมันตะเกียงนะครับขวดละ20 บาท ครับธูปเทียนก็ มีพร้อมนะครับ เครื่องขลังนะครับ พวกเหรียญอะไรเงี้ยครับก็มาเช่าบูชาได้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมด้านนู้นกันนะครับผม ตัวนี้เป็นเรือหลวง พระร่วงนะครับจำลองนะครับ ครับบรรยากาศ ด้านบนถ้าทุกท่านได้ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะเป็น แบบนี้เลยครับผม สวยงามครับ ด้านหน้าผมก็จะเป็น หาดทรายรีนะครับจังหวัดชุมพรนะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวก็ มาค่อนข้างเยอะนะครับ มากราบสักการะบูชานะครับ มาขอพรนะครับ พลเรือเอก กรมหลวงนะครับชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ อีกฝั่งฟากหนึ่งนะครับ ตรงทางออกก็จะมี นักเสี่ยงโชคนะครับใครที่ต้องการเสี่ยงโชคลาภนะครับก็ มา จับจองได้ครับลอตเตอรี่นะครับ มี ให้เลือกมากมายเลยนะครับผม ครับผม ก็ ทุกท่านที่เข้ามานะครับก็มากราบสักการะบูชานะครับ แล้วก็มาขอพรกันได้ที่นี่นะครับ นี่เป็นภาพด้านในนะครับผม กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ ก็ข้างบนก็จะเป็นหลวงปู่สงฆ์นะครับ เป็นบรรยากาศโดยรวมของตำหนักนะครับ มีคนเข้ามากราบสักการะบูชากันเรื่อยๆนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวนะ สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ ไว้ณโอกาสนี้ สำหรับใครที่จะมาเที่ยวชมนะครับ เชิญได้เลยนะครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว สวยงามอีกที่หนึ่งนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยครับ สำหรับวันนี้ที่นี่มีเรื่องเล่า สวัสดีครับ